อ่าดูนะครับของเล่นเต็มไปหมดเลย นี่ dinosaur สีฟ้าจะมาแข่งกับเจ้าสีแดงนี่อันนี้คือเจ้า dinosaur สีแดงนะครับ ดูนะครับว่าใครจะวิ่งเร็วกว่ากันสไปโนซอรัส หรือทีเร็กสายพันธุ์ผสมนั่นเองนะครับ ผมว่ามันผสมกันแน่เลย นี่แล้วก็มีเจ้าสีส้มอีกตัวหนึ่งโอ้ยอันนี้สีฟ้าวิ่งเร็วเร็ว ดูสิ อืม อืมมา วิ่งกันเป็นแก๊งเลยนะครับอือหือ มาดูใกล้ๆอันนี้จะสามารถงอแขนได้ นี่นี่มีไฟที่คีบด้วยนะครับ เป็นตัวพ่นพิษ นะครับ อืมดูมันสู้กันดูมันสู้กัน เอ้ยมันงับปากกันแล้วครับ เอ้ยล้มคู่เลยนะครับอ่าโอเค ตอนนี้เก็บไป นี่เรา มาเปิดกล่องนี้ดีกว่ากล่องของเล่นเขาข้างในจะเป็นอะไรนะครับ นี่ โอ้เป็นปลานิโมเป็นสีเหลืองนะครับมันมีสีเหลือง และสีส้ม อ๋ออันนี้เป็นฝาปิดเฉยๆนะครับสำหรับให้มันตั้งเฉยๆแต่ถ้าใครอยากให้มันวิ่งก็ต้องเอาออกนะ นี่ โอเคเฟี้ยวมากเลยนะครับนี่ต่อไปก็จะเป็นเจ้ากระต่ายมาเปิดหน่อยนะครับ อืมอ่าวางเลย โอ้ ต่อไปเป็นเจ้าซีบรามา Let's go โอ้ โอเคสำหรับนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย